สวัสดีครับ ที่นี่เป็นสนามฟุตบอล ของไปรษณีย์นะครับ ผมก็มาถือโอกาส ที่มันว่างอยู่เพราะอยู่ริมถนน นะฮะ ก็ถือโอกาสเข้ามา ใช้เพื่อ เป็นสัญลักษณ์ให้ประชาชนได้เข้าใจได้ง่ายๆ นะครับ เรื่องที่เข้าใจยากจะได้เข้าใจได้ง่าย เพียงแต่ผมมานั่งอยู่ในโกนะฮะ เพราะว่าอะไรที่จะเข้าไปในประตูโกก็ต้องลูกบอลใช่ไหมฮะ เมื่อเข้าไปแล้วก็เรียกว่าได้แต้ม เพียงแค่หนึ่งแต้ม ก็ชนะแล้วนะครับ ถือว่าชนะแล้ว ทีนี้การแข่งขันนั้นอ่ะ ผมจะนำไปเปรียบเทียบกับอะไร ก็จะนำไปเปรียบเทียบกับ นะระหว่าง รัฐบาลนะฮะ กับ ประชาชนนะฮะรัฐบาลกับประชาชนก็คือผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครอง นะ มีสองฝ่าย สมมติทำฟุตบอลต่อสู้กันสองทีมทีมหนึ่งเป็นรัฐบาลทีมหนึ่งเป็นประชาชน ใครยิงใครยิงได้หนึ่งลูกก็ถือว่าชนะ อาจจะยิงกันสิบลูกก็ได้ เรายิงลูกสิบเอ็ดก็ชนะอยู่ดีอ่ะคือหนึ่งหนึ่งลูกอ่ะแค่หนึ่งลูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนึ่งลูกเนี่ยจะนำมาเปรียบเทียบกับหนึ่งโหวตนั่นเอง ก็คือหนึ่งโหวตประชาชนเนี่ย นะฮะมันก็เหมือนกับ ยิงเข้าประตูได้หนึ่งลูกก็ชนะแล้วแมตช์นั้นหรือการแข่งขันนั้น อ่าเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับการปกครองบ้านเมืองก็ระหว่าง ประชาชน อ่า กับ รัฐบาลใครจะเป็นผู้ปกครองเอออย่างนี้ดีกว่าเปรียบเทียบกันอย่างนี้อ่าสองทีมนี้ มาแข่งกันสนามนี้ล่ะ แต่ผมมานั่งอยู่ในโกเรียบร้อยแล้ว ผมก็คือตัวแทนของ ประชาชน คนแรงงานนั่นเองนะ ซึ่งประเทศนี้มีความเหลื่อมล้ำสูงมาก สูงเป็นระดับต้น หรือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติอย่างมาก เป็นเรื่องที่แบบน่าอับอายที่สุดอับอายเอาปี๊บคลุมหัวเลยอ่ะ โอ้โหนี่คุณเป็นประเทศที่มีทรัพยากรมั่งคั่งมาก ในน้ำ อุดมสมบูรณ์ในทะเลก็โอ้โหทรัพยากรน้ำมันเต็มไปหมด นะฮะ ใต้ดินก็แร่เต็มไปหมด มาบนแผ่นดินก็โอ้โห สมุนไพรเต็มไปหมดพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ไม่มีขาด ผลไม้มีกินทุกปี แหมนี่มันแล้วตำแหน่งที่ตั้งประเทศก็ยอดเยี่ยม นะ โอ้ เรียกว่าประเทศนี้เป็นประเทศมหาอำนาจได้เลย แล้วไปเทียบกับประเทศมหาอำนาจหรือประเทศที่ มั่งคั่งอ่ะ เขาไม่ได้มีครบอย่างประเทศไทยอ่ะ แต่ประเทศไทยมีครบเนี่ยทำไมเป็นประเทศกระจอกงอกง่อย ตกอันดับตกชั้น มีของทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นชาติมหาอำนาจแต่ไม่ได้เป็น นี่มันคืออะไร นี่มันคือ ผู้ปกครองทุกหน้าที่ผ่านมาเรียกว่าโอ้โหใช้ไม่ได้เลยครับ ใช้ไม่ได้หรือไม่เป็นเรื่องอ่ะไม่เป็นมวยด้วย ไม่รู้เรื่องเลยมาปกครองประเทศ ได้ยังไง อย่างนี้ประชาชนก็ขอปกครองเองดีกว่ามามาลงสนามฟุตบอลยิงกัน ดูดิ ว่ารัฐบาลมันจะได้ปกครองต่อไปไหมหรือประชาชนปกครองเองเลยอ่ามายิงกันสักลูกนึงอันนี้แหละครับคือจุด จุดของพอยต์ของเรื่องประเด็นที่ผมมานั่งอยู่ในโกผมมานั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือสมัยก็ยิงเข้าตรงตะข่ายแล้วนะเนี่ยหัวติดตะข่ายแล้วนะยิงเข้าไปหนึ่งลูกแล้ว ตรงตะข่ายแน่ๆ เพราะนั้น ก็นั่งให้หลังพิงมันตรงตะข่ายไปเลยนะจะได้ เป็นกำลังใจให้ประชาชนได้ว่าเออต้องยิงเข้าไปตรงตะข่ายหนึ่งลูกแค่ลูกเดียวนั่นเองอ่ะ ลูกเดียวทุกคนทำได้ก็คือหนึ่งโหวตของประชาชนนั่นเอง หนึ่งโหวตประชาชนสามารถทำได้อยู่แล้วนะ หนึ่งโหวตเอาหนึ่งเสียงของท่านนั่นแหละครับไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไม่ต้องไป เป็นข้ารับใช้ของพวกม็อบทั้งหลายที่เชิญชวนหรือปลุกระดมท่าน นะ แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นขี้ข้าพรรคใดทั้งสิ้นนะแล้วไม่ต้องไปถือหาง ฝ่าย ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลไม่ต้อง หรือฝ่ายทหารกับฝ่ายนักการเมืองก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเป็นสาวกพวกนี้ใดๆใครใครทั้งสิ้นเลย นะ เรียกว่าประชาชนเนี่ย นะท่านมีท่านมีไพ่เหนือกว่าท่านมีอาวุธเหนือกว่า ท่านมีสิ่งที่เหนือกว่าพวกเขาอ่ะพวกเขาเหล่านั้นไม่มีนะครับ พวกรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยไม่มีอำนาจอธิปไตยนะครับ แม้แต่ทหารหรือกองทัพไทยก็ไม่มีอำนาจอธิปไตยนะครับ กองทัพไทยมีแต่อาวุธ ส่วนพวก พรรคการเมืองทั้งหลายอ่ะนั่นก็ไม่มีอำนาจอธิปไตยแต่มีเงิน <laughs> มีเงินนะ และรัฐธรรมนูญไทยมันก็ดันเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิด ท่านจงจำเอาไว้ใส่กะลาใส่สมองใส่ กะโหลก กะลาของเราเนี่ยแหละกะโหลกเพราะมันเป็นกะลากันไปแล้วเพราะว่ามีแต่กะโหลกแต่ว่าใช้งานไม่เป็น ก็ไม่ไม่ต่างกับเอาองค์ความรู้ไปใส่กะลานั่นเองไม่มีประโยชน์อ่ะสมองก็กลายเป็นกะลานั่นเองเพราะนั้นต้องจำใส่เอาไว้ที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ย นะ ท่านมีอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศเลยนะครับ ท่านสั่งอะไรก็ได้ สั่งอะไรได้หมดเลยเพียงแต่ท่าน ไม่เรียนรู้ไม่ยอมเรียนรู้ที่จะสั่งใช้อำนาจตัวเองไง แต่ท่านกลับเชื่อคำ คำโกหกหลอกลวงอะรวมทั้งรัฐธรรมนูญด้วยรัฐธรรมนูญก็โกหกหลอกลวง เขียนรัฐธรรมนูญก็ผิด เขียนให้พรรคการเมืองทั้งหลายเป็นบริษัทค้าการเมือง มันก็เอาเงินมาลงทุนนะครับมันก็ได้หมดเพราะเป็นบริษัทค้าการเมืองคุณต้องมาค้าการเมือง คุณต้องเงินมาลงทุนแล้วก็มาเอาถอนทุนคืน เอางบประมาณคืนอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่เป็นอยู่แล้วนะครับ เขาเขียนก็เป็นอย่างนี้ นะเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้นะฮะเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญที่ผิด แล้วทำไมปล่อยให้มาได้ มันปล่อยก็เพราะว่า เขาไม่ต้องการให้ประชาชนรู้เรื่องอะไรประชาชนไม่ตื่นก็ดีแล้วก็อยู่ก็ปกครองต่อไป นะไอ้เขียนอย่างนี้ไม่มีใครรู้เรื่องก็ดีแล้วก็ปกครองต่อไป แต่คนรู้เรื่องมีฮะอ่า คนรู้เรื่องมี พวกสายผมเนี่ยพวกอาจารย์มี แต่พูดแล้วมันไม่ดังมันไม่พูดแล้วไม่เป็นข่าวหรอก สื่อก็ถูกซื้อหมดประชาชนประชาชนต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับประชาชน ต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับสื่อเนี่ยมันเป็นข้างเป็นฝ่ายสื่อถูกซื้อหมด ทุกสื่อมี นะฮะมีเจ้าของสื่อ เจ้าของสื่อก็แบ่งข้างแบ่งฝ่ายกันแล้วมันประชาชนจะพึ่งใครอ่ะพึ่งใครไม่ได้ถ้าไม่มีที่พึ่ง ท่านต้องพึ่ง หลักวิชาที่ถูกนั่นเองท่านก็ต้องไปดูว่าใครพูดหลักวิชาที่ถูก แต่ส่วนมากเขาไม่พูดหลักวิชากันหรอก นะแล้วหลักวิชาที่สิ่งที่เขาจะมายืนยันคือสมัครเจ้าพวกเขาทุกอาจารย์อ่ะ อาจารย์มหาลัยทั้งหลายเขาจะเอาอาจารย์เหล่านั้นมายืนยัน อ่าเพราะมันน่าเชื่อถือกว่านะ เพราะคนไทยติดบุคคลไงเชื่อบุคคล แต่พวกอาจารย์อาจารย์ทั้งหลายนะก็ต้องพูดไปตามหลักที่ผิดก็คือหลักรัฐธรรมนูญนั่นเอง พูดผิดจากรัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับท่านต้องจำอันนี้ท่านต้องรู้ทริคอันนี้นะประชาชน พวกอาจารย์ทั้งหลายจะพูดผิดจากรัฐธรรมนูญไม่ได้พูดผิดแล้วก็ อ่าพูดผิดไม่ได้ก็ต้องพูดตามรัฐธรรมนูญทีนี้รัฐธรรมนูญมันผิดแล้วจะว่าไงมันก็ผิดทั้งประเทศอ่ะเข้าใจเข้าใจจุดนี้ไหมท่านเข้าใจจุดนี้ให้ได้นะมันผิดทั้งประเทศนะครับ เนี่ยแหละมันผิดทั้งประเทศเพราะฉะนั้นต้อง มาฟังเรื่องราวที่ถูกหลักวิชาเนี่ยละจากคนแรงงานนี่แหละครับซึ่งไม่อยู่ข้างไหนทั้งสิ้นเพราะคนแรงงานไม่มีข้างฮะ ไม่มีข้างครับ เป็นเหยื่อมาตลอดแต่คราวนี้คนแรงงานไม่เป็นเหยื่อละ คราวนี้คนแรงงานคิดเป็นละ คิดได้และคิดเป็นด้วย นะแล้วจะทำการพลิกประเทศไทยใหม่เลยนะเพราะที่อยู่ทุกวันนี้เป็นประเทศไทยปลอม มันไม่ใช่ประเทศตัวจริง เพราะฉะนั้น มันถึงเวลาที่ท่านจะได้รู้จักได้เจอเจอประเทศไทยตัวจริงได้แล้ว แล้ววิธีทำสำง่ายแสนง่ายผมก็บอกแล้วไงเพียงแค่ยิงเข้าประตูหนึ่งลูกแค่นั้นเองก็ชนะแล้ว ยิงเข้าประตูแค่หนึ่งลูกก็หนึ่งโหวตของท่านอ่ะ หนึ่งโหวตของท่านนั่นแหละครับ ท่านเอาหนึ่งโหวตนี่แหละครับ ถ้าเผื่อว่าจัดเลือกเขาจัดให้เลือกตั้งนะคืองานผมนี่เสนอไม่ทันเขาจัดเลือกตั้งไงท่านต้องไปเลือกเช่นเลือกตั้งผู้ว่าเงี้ย ท่านก็ต้องไปให้ไปเลือกอยู่ดีถ้าท่านไม่ได้ฟังงานผมไง แต่ถ้าใครได้ฟังงานผมแล้วก็จะรู้ว่าจะไปเลือกมันทำไมผู้ว่าก็กาโหวตโนมันซะเลย เพราะงานผมนี่ต้องทำกาโหวตโนหมดทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติ การกาโหวตโนคือการเลือกตัวท่านเองนี่ท่านยังไม่เคยทำเลย ท่านได้แต่ไปเลือกไอ้เบอร์นั้นเบอร์นี้ซึ่งล้วนแต่เป็นการเลือกโจรใส่สูท นะเป็นโจรใส่สูททั้งนั้นแหละเข้าไปไม่เกิดประโยชน์กับท่านหรอก เป็นประโยชน์เขาหมดเขาก็มาถอนทุนคืนกันหมด ท่านไปส่งเสริมให้โจรกระทำชำเราประเทศต่อไปโดยไม่รู้ตัว นี่คือ เรื่องจริง เป็นเรียลิตี้ เรื่องผมนี่เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องสัจธรรมเป็นความจริงอ่ะ นะที่ท่านมาเถียงไม่ได้เลยเอาเชิญมาเถียงด้วยเชิญมาเถียงด้วยนะเออเถียงให้มัน เถียงด้วยอ่าเชิญเชิญมาเลยนะเชิญมาเลยนะไม่ถือว่าเป็นความขัดแย้งถือว่าเป็นได้องค์ความรู้อ่ะท่านจะได้รู้ทีว่าเอออันไหนมันถูกหลักอันไหนมันผิดหลัก เพราะท่านยึดหลักกันผิดมาโดยไม่รู้ตัว นะมาเถียงกันสักทีจะได้รู้เรื่องว่าเออไอ้อย่างนี้มันผิดนะไอ้อย่างนี้มันถูกนะ แล้วใครจะบอกผิดถูกปัญญาท่านฮะ เอามาเถียงกันเนี่ยเลยมันจะได้เห็นกันสักทีอ่ะ แล้วปัญญาของท่านมันจะบอกเอง นะไอ้ฝ่ายผิดมันก็จะบอกมันจะตะบี้ตะบันมันท่านจะเห็นเองว่ามันมันตะแบง <laughs> ส่วนของผมนี่ท่านจะเห็นได้ด้วยปัญญาเลยปัญญาท่านจะบอกเลยว่าเออ ปัญญาจะบอกเองนะผมผมไม่ไปไซโคท่านอะแต่มา มาแจกแจงมาไอ มา แต่มันจะไม่ดีเบตนะจะไม่ดีเบตเพราะไอ้ดีเบตมันเล่นสำนวน มันเล่นสำนวนเกทับกันมันไม่ใช่ความจริงนะไอ้ไอ้ไอ้ดีเบตไม่ใช่นะ ไอ้ดีเบตนะไม่ใช่นะครับท่านจะไป เพ้อฝันว่าดีเบตคือชัยชนะที่ถูกต้องแท้จริงไม่ใช่นะครับ ท่านต้องเอาเอาหลักวิชาครับอืมเอาหลักวิชามาเอาเหตุและผลมานะครับเอาผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนที่ได้อะ เอามาอันนั้นอะต่างหากครับ ไอ้ดีเบตเป็นการเล่นสมบัติสำนวนกันไม่ใช่ความจริงนะ เอาละ อ่าที่มาในตะข่ายยืนในโกก็เพื่อให้ประชาชนเอาหนึ่งเสียงโหวตของท่าน ซึ่งไม่ได้ไป ต่อสู้กับใครเลยไม่ต้องไปเป็นเหยื่อของพรรคการเมืองไม่ต้องเป็นเหยื่อไม่ต้องไปเข้าร่วมของม็อบใดทั้งสิ้น ไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองไม่ต้องทิ้งหมู่บ้านตำบลท่าน มาตากแดดตากฝนอยู่ในกทมเพื่อต่อสู้กับรัฐบงรัฐบาลอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้พวกนี้มันชอบ เรียกประชาชนเนี่ย ให้มาต่อสู้กับผู้มีอำนาจรัฐ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดนะของผมไม่มีการต่อสู้ฮะ ของผมมีแต่กำหนดทำไมกำหนดก็คุณมีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วแล้วคุณทำไมไปเซ่อซ่า ฮะคุณมีอำนาจไตยทำไมคุณไม่กำหนด ของผมนี่สั่งกำหนดฮะนี่หลักวิชาที่ถูกฮะเออใครจะมาเถียงมาเลย คุณมีอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดอยู่แล้ว คุณเพียงแค่รวมชื่อกันเข้าชื่อกันน่ะสั่งกำหนด คุณเป็นผู้สั่งกำหนดไม่ใช่เป็นผู้ไปทำตามไอ้พวกนั้นคุณต้องพลิกเกมได้แล้วมาเป็นคนไทยตัวจริง เป็นผู้สั่งกำหนด คุณต้องสั่งกำหนดเลยว่าจะให้รัฐบาลอยู่หรือไม่อยู่คุณสั่งได้แต่คุณไม่เคยรวมเสียงกันไงมันก็ ไม่มีเสียงที่จะไปสั่งไง คุณสั่งกันรวมกันให้ได้รวมกันโดยใบแสดงเจตจำนง อันแรกเลยทำใบแสดงเจตจำนง ส่วนอันที่สองนี่ถ้าเกิดว่างานผมไม่ไม่กระจายไม่ทั่วถึงใครไม่รู้เรื่องอะ ถ้าเกิดเขาเกณฑ์ไปเลือกตั้งท่านไปเลือกก็ให้ทำปรมาณูโหวตโน โหวตโนทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติมันก็ไม่มีใครได้คะแนน แต่ท่านมีคะแนนคะแนนโหวตโนสูงสุด ไอ้คะแนนโหวตโนสูงสุดนี่แหละครับมันเป็นหลักฐานมันเป็นหลักฐานเลยนะครับว่าประชาชนไม่เอาแล้วนะไอ้ระบบระบอบเลือกต้องเลือกตั้งอย่างเงี้ยตัวทงตัวแทนไม่เอาแล้ว ประชาชนไม่ใช้ตัวแทนจะใช้ตัวจริงฉันจะปกครองตัวเองละ ฉันจะสถาปนาตัวเองละ โดยมีหลักฐานว่าฉันนะสั่งยกเลิกไอ้ระบบระบอบเพราะมันไม่มีใครได้คะแนนเลยเห็นไหม ไม่มีใครได้คะแนนเลยสักคนสักพรรค ไม่มีเลยประชาชนไม่ได้ให้เลยเพราะประชาชนกาโหวตโนคือกาเบอร์เลือกตัวเองประชาชนเลือกตัวเอง ใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ประกาศแจ้งแล้วว่าเมื่อใด เมื่อใด คะแนนโหวตโนมากกว่าคะแนนเลือกเบอร์ นั่นหมายว่าประชาชน เลือกที่จะปกครองตนเอง นะยุติการใช้ตัวแทนละไม่ใช้ตัวแทนปกครองตัวเองเลยแล้วก็พร้อมจะสถาปนาตัวเองเป็น ประมุขฝ่ายปกครองเลยไปตลอดกาล การสถาปนาตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครองเนี่ยมันเป็นไปตลอดกาลนะครับ นะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละผมเชิญชวนท่านใช้หนึ่งเสียง เพื่อทำหนึ่งโก อ่าเป็นง่ายๆสโลแกนง่ายๆ one vote one goal นะ ก็เท่ากับ super win เอาอย่างนี้ดีกว่านะ one vote one goal นะเท่ากับ super win นะ <laughs> คือท่านชนะหมดอ่ะชนะหมดเกลี้ยงเลยอ่ะนะ ก็ชวนหัวเข้าใจง่ายมั้งภาษาอังกฤษยากไปไหมถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ชาวบ้านไม่เข้าใจก็ใช้ ภาษาไทยให้ท่านไปคิดสโลแกนแล้วกันนะให้ท่านคิดบ้างผมคิดมาเยอะละ ท่านลองคิดดูซิว่าจะ แทน one one goal one vote อย่างไร ไอ้ one vote one goal อย่างไรนะก็ลองคิดดูนะ อ่าเมื่อท่านได้หนึ่งเสียง ทำตามที่ผมแนะนำมันก็เหมือนกับยิงเข้าประตูหนึ่งโกอ่ะพอยิงเข้าแล้วนี่โอ้โห อำนาจแห่งรัฐอยู่ที่ประชาชนหมด นะประชาชนก็จะมี รัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้น ตอนนี้ลมฝนกำลังมาครับ อ่าครับ ผมก็จะต้องวิ่งหนีฝนเหมือนกัน <laughs> เอาละฮะมอไซค์จอดตรงนั้น เดี๋ยวต้อง เตรียมตัวแล้วฝนกำลังจะมา ไม่เป็นไรนี่เรื่องธรรมชาติไม่ถือว่าเป็นเหตุอาเพศอะไร เราถือก็เลยถือซิว่าถึงเวลา ถือซิว่าถือเวลาเปลี่ยนแปลงประเทศแล้ว อ่าก็ดี ธรรมชาติมาร่วมช่วยด้วยเปลี่ยนแปลงนะ ตกเพื่อขจัดไล่ความชั่วร้ายออกไป หลังฝนแล้วก็จะกลายเป็นฟ้าหลังฝนก็จะเป็นความงดงามนะ ไอ้แบบนี้ควรยินดีนะ เอาละ ผมก็จะควบมอไซค์ไปเพราะเป็นคน ระดับล่างจริงๆตัวจริงเสียงจริงเป็นผู้ถูกเป็นผู้ถูกกระทำให้เป็นระดับล่างก็เลยต้องมาออกแบบประเทศไทยใหม่หมดเลยทั้งระบบระบอบ ทั้งการปกครองทั้ง ระบบการค้าทั้งการเงินระบบเงินใหม่ซึ่งท่านจะได้ ใช้ระบบเงินใหม่ของประเทศไทย ซึ่งที่นี่ก็จะให้การเงิน ดิจิตอลบาทไทยเนี่ยนะเป็นเงินสกุล หนึ่งของโลกนะการจะทำให้เป็นเงินสกุลหนึ่งของโลกได้ก็จะต้อง ประกาศรับสมัครชาติสมาชิกที่จะทำการค้าขายกันกันในระบบการค้า กลุ่มชาติกัลยาณมิตรอันเนี้ย เป็นเรื่องที่เราจะประกาศต่อเวทีโลกที่จะทำการค้าแบบชาติกัลยาณมิตร นะฮะ เพื่อทำการค้าขายที่ประชาชนจะมีความมั่งคั่ง และจะได้ทุนสำรองบุคคลคนละ สี่ถึงสิบสอง ล้านบาทนะที่นี่ตั้งไว้สิบสองล้านบาท ท่านจะได้อย่างไรสิบสองล้านบาทก็ เข้าดูคลิปวิดีโอนะครับเอาละ วันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้คลิปนี้สวัสดีครับ